อาสาพายิ้มกับพี่จุ๋มปอยเด้งวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูลีลาของพ่อค้าขายอาหารที่พี่จุ๋มสงสัยว่าไปโดนตัวไหนมานะคะ
ตัวไหนที่ว่านี่มันคืออะไร
ค่ะ
ไปติดตามกับจุ๋มปอยเด้งครับ
มาอาสาจะพาไปยิ้มเดินทางไปยิ้มทั่วไทย
อุ้ยตายแล้วกำลังทำกับข้าว <laughs> สวัสดีค่ะ อังคารหวานแหววกับจุ๋มปอยเด้งเสียงทรมานจิตใจมาแล้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาวันนี้จุ๋มไม่ได้พาคุณผู้ชมมาดูจุ๋มทำอาหารเข้าครัวอะไรแต่อย่างใดนะคะ <laughs> แต่จุ๋มกำลังจะสื่อว่าโอ้ยมีพ่อค้าคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะแม้ทำอาหารหรือจะทำอะไรกันแน่ จะได้กินไหมเนี่ยคนกินโอ้โหแซ่บสุดแซ่บเลยค่ะเกินบรรยายคุณผู้ชมต้องไปชมสิคะ
ช่วงนี้มีประกาศห้ามนั่งทานตามร้านอาหารในเขตกรุงเทพและปริมณฑลแต่ตาคลีนครสวรรค์เขาให้นั่งได้พ่อค้าแถวนั้นเลยดีอกดีใจเปิดเพลงลั่นเต้นสนั่นครัว
อะไรครับ แต่ก็ไม่มี
ได้ไม่ละครหรือเป็นพี่เป็นน้องอย่ามา แม่ทั้งโยกทั้งผัดทั้งเคาะกระทะทั้งควงตะหลิวลีลาเด็ดแถมมี battle กับลูกค้าอีกด้วยโอ้โห สงสัยจะดีใจเกินขนาดอย่ามัวเต้นจนเพลินเดี๋ยวจะลืมเครื่องปรุงนะจ๊ะพ่อคุณ
อะไรจะขนาดนั้นนะคุณผู้ชมคะร้านนี้คนคงตึมแน่นกันทุกวันเลยนะ <laughs> มาดูลีลาพ่อค้ากันนะคะเอาคุณผู้ชมคะจากพ่อครัวที่ลีลาดีขนาดนั้นไปต่อกันสิคะคุณผู้ชมคะร้านข้าวมันไก่ค่ะเขาเรียกร้านข้าวมันไก่อึมโอ้โหคนนี้ตรึมเหมือนกันค่ะจะอึมยังไงล่ะคะ ชมกันค่ะอุ้ยปลาไหม้นะคะ
จะพาไปลำปางไปดูร้านข้าวมันไก่ไหหลำที่ไม่มีไหให้หลำนะคะ มีแต่นมให้ไหลบอกเลยว่าใครกินร้านนี้ต้องจุกทุกรายไม่ใช่อิ่มข้าวจนจุกนะจ๊ะแต่จะจุกอย่างอื่นจุกอะไรไปดูค่ะ
เอา character ของหนูไปใส่ในที่แบบจุดขายอะค่ะ
จุดขายอะค่ะ
คือหนูเป็นคนชอบแต่งตัวค่ะใช่ค่ะก็เลย
ของดีต้องโชว์
ชายฉกรรจ์เห็นแล้วก็น้ำลายสอไม่รู้อยากกินไก่หรือว่าอยากกินเจ้าของร้านกันแน่ <laughs> ที่แน่ๆใครที่อยากกินก็ต้องไปที่สี่แยกมดยิ้มถนนเวียงละครอำเภอเมืองลำปางบอกได้เลยค่ะว่าไปที่นี่ไม่ผิดหวังกับข้าวมันไก่บลักค่ะ
โอ้ เสียอกเสียใจมองดูตัวเรา อึมอึมอึม <laughs> สู้เขาไม่ได้อะ <laughs> เอาค่ะถึงอกไก่จะจุ๋มจะไม่มีนะคะแต่อกใจจุ๋มนี่ค่ะแน่นฟิตฟิตฟิตเลยนะเจ้าค่ะมอบใให้คุณผู้ชมค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับวันนี้กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับอาสาพายิ้มนะคะ จุ๊บจุ๊บเจี๊ยบ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย